ครับสามพี่น้องสุดแสบ <laughs> ให้เจ้าบอสเจ้าไทเกอร์เจ้าลูติโน่อะ อันนี้คอรับเล็บนะ มีชิงช้าให้ด้วย อันเล็กไง ชอบไหม หันหน้ามาดิ หันหน้ามาหาดิ เออหันหน้ามาดิอ่าทำอะไรเป็นไรโอ้จะล่วงจะล่วงเอ้ย ดีดีเก่งเก่งเก่งเออ อืม โอเค หืม หันหน้ามาทางนี้ดิ หันหน้ามาทางนี้ดิ เร็วดิ เป็นไร หันหน้ามาทางนี้ดิ เอาเร็วเลยมาเร็วมาเร็ว มามาหันหน้ามาทางนี้มา หันหน้ามาทางนี้มา มานี่ดิเอาเด้อเด้อเด้อ เด้อเด้อ มาดิ หันหน้ามาทางนี้เออบอสหันหน้ามา เอาทำไมอ่ะ หันหน้ามาดิ โอเคหันหน้ามาทางนี้แล้วนะ โอเคเป็นไง เป็นไงได้ขอนใหม่เอ้ยรับปากเลยโอ้ยเป็นไง มีมีบนไดให้ด้วย ฮะ อ๋อ ชอบไหม เออเดินบ่อยๆ เล็บจะได้ไม่คม นะ อืม สามพี่น้อง สามพี่น้องนะโอ้ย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 ไปคนให้กันนะ ไอตัวกลางนี่เป็นพี่สุดนะเป็นพี่เขา ไอตัว ฝั่งฝั่งซ้ายนี่เป็นตัว พี่กลางนะเป็นน้อง ไอตัวเหลืองนี่น้องสุด แต่ใหญ่กว่าใครเขาเลยฮะ หืม อ๋อเอ้ยโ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 อ้ย <laughs> แล้วมันกินอาหารกันง่ายขนาดนี้เลย <laughs> กินตรงขนกันเลยเนี่ย อืม ชอบไหม <laughs> ดีนะมีถาดรองไม่งั้นไอ้พวกตัวข้างล่างเลอะอีกอะเออ ปล่อยนะ หืมหิวอีกแล้วเหรอ หนูหิวอีกแล้วเหรอลูติโน่ บอสยังกินไม่อิ่มอ่ะ อืม อืมอืม เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนโอเคเดี๋ยวป้อน โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปครับ โอเคครับจบเพียงเท่านี้โอเคเดี๋ยวป้อนแล้วเดี๋ยวป้อนละ <laughs> หิวอยู่เลย หิวอยู่เหรอ